อมื้อนี้เฮาได้ตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งก็มีไอ้มะละ มะละขี้นกน้อยๆแล้วก็ปูแดงพี่น้องนี่ โอ้ปูแดงแช่ไว้ในตู้เพิ่งจะออกมาปูแดงไข่พี่น้อง ปูแดงไข่ย่างแซ่บๆพี่น้องพี่ กินกับข้าวสวยพี่นะ นี่ครับ ปูแดง แล้วก็ ปิ้ง ปิ้งหมูใหม่ <laughs> ปิ้งหมูใหม่พี่น้อง มามากินข้าวแล้วกันพี่น้องมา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 เบิ่งพี่น้องเบิ่งปูพี่น้องแกะปูให้เบิ่ง ปูปูปูโอ้ยพี่น้องปู โอ้ยจำ จำปูพี่น้อง อื้อหือปู อืมในการพี่น้อง แต่บักฮุงอันนี้เขาข้าวเหนียวเหลือ บักฮุง อืม มะระขี้นกพี่น้อง อืม สามสองหนึ่งลงท้อง อืม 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 หมูใหม่
หมูไหม้
อืม พี่น้องเอ้ย
โปรตีนทั้งนั้น แซ่บบ่
เนี่ย ไม่ใช่ไม่ไหน แม่เองเป็นคนปิ้งบอกไม่แซ่บดิ
อืม
<laughs> ใช่ปะล่ะ
ไม่
เอาทำไมพูดงั้นนะ
เราต้องบอกว่าอร่อยต้องบอกว่าอร่อย
เอาพี่น้องมา ต้องบอกแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ มาแซ่บมากันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สามสองหนึ่งลงท้องพี่น้องเอา
ปูด้วยเหรออ๋อหมู
อืม หมู อืม
มะระ ใช่ปะ
อืม มะระขี้นกแม่บอกว่าเออมะระอย่างนั้น
มะระฟ้าเหรอ
อืมถ้าไอ้กินข้างๆทำ
อ่ะ
อืม เอาหมูไอ้ อืม ที่ตำบักหุ่งมันแซ่บนะอ๋อ อืม อืม ไหนได้การป่ะ ได้การเนาะ กินได้บ้านๆไปนะเบิ่ง บักหุ่งเฮา ปู เบิ่งหน่วยมะระพี่น้อง ก็แล้วเป็นแซ่บนี่ กินกับก้อยซีนพี่น้องเนาะ อืมคือจะเข้ากันดีนะพี่น้องก้อยซีน อืม เอาลูก ตำบักหุงไหม เครื่องเครื่อง มักกินผักครอบครัวมันข่อย อืม สามสองหนึ่งอืม โอเคพี่น้อง
หอมแดง
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วมื้อนี้